Flashback to the day that you went away. You said
ลองเอาตัวนี้ไปสั่งมาทานกันดู เพราะว่ามันแบบมันมีความเผ็ดแบบสไตล์เกาหลีอะค่ะ แล้วก็ เพิ่มให้รสชาติอะมันอร่อยในแบบ อูมามิอะเออบอกบอกไม่ถูกอะมันก็จะมีความอร่อยอีกแบบนึงในแบบเผ็ดๆอะค่ะ ซึ่งวันวันชอบนะวันเป็นคนที่ชอบทานเผ็ดไง มันเพิ่มความแซ่บให้กับอาหารได้เลย
And I would just let you be, but I consistently think about you, think about you. I know you're keeping secrets, hoping
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ วันก็ทานข้าวที่บ้านเหมือนเดิมค่ะ แต่วันนี้นะคะ วันมีตัวช่วยที่ทำให้อาหารวันมีรสชาติจัดจ้านขึ้นนะคะ ก็คือตัวนี้เลยจะเป็น NoodleChef นะคะ จะเป็นซอสบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ที่สไตล์เกาหลีเลยค่ะ ก็จะมี สอง รสชาตินะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่ง รสชาติที่คือเผ็ดธรรมดานะคะ ตัวนี้จะเป็น spicy คูณสองเลยนะคะ เขาบอกว่าเผ็ดปาก burn มากๆเลยนะคะ ซึ่งเราเห็นว่าเวลาเขารีวิวในโซเชียลกันนะคือแบบโอ้โห มันเผ็ดจัดจ้านขนาดนั้น เดี๋ยววันนี้วันจะมาลองดูค่ะว่าตัวนี้มันจะเผ็ดอย่างนั้นหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราลองทำกันดูค่ะ นี่นะคะ วันนี้นะคะ ตั้งแต่เช้าอะค่ะ วันไปซื้อบะหมี่มานะคะ แล้วก็ให้เขาแยกเครื่องแยกอะไรมาให้วันเรียบร้อยเลย เพราะว่า วันยังไม่มีเวลาทานตอนนี้ก็ว่างแล้ว แต่ว่าบะหมี่เนี่ยค่ะ พอเราซื้อมานานๆใช่ไหมคะ มันจะมีความเหมือนแบบความเซ็ง แล้วก็มันจะติดๆอย่างเงี้ยค่ะแล้ววันก็เลยมีซอสตัวนี้อยู่ เดี๋ยววันจะลองทำซอสตัวนี้ค่ะคลุกกับเส้นบะหมี่ดูนะคะ จะเพิ่มความจัดจ้านให้มันมีรสชาติมากขึ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้มันขอเป็นตัวนี้เลย เผ็ดคูณสองค่ะ ก็ก่อนกินนะคะ ต้องเขย่าก่อนนะคะ แล้วก็อย่าบีบขวดนะ อย่าบีบขวดก็คือเขย่าเขย่าน้ำซอสให้มันเข้ากันนะคะ แล้วก็เปิดแล้วก็เทได้เลยค่ะ โอ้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 ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ กลัวกลัวกลัว กลัวมันจะแบบว่า อืม โหยดูสีก็ดูน่ากินแล้วอะ เห็นไหมเวลาเราซื้อบะหมี่มามันจะชอบเป็นแบบเนี้ย เส้นมันจะชอบติดแล้วก็ ถ้าเราไม่กินร้อนๆอะมันก็จะแบบว่า ความเซ็งของบะหมี่มันก็จะมี โอ้ยน่ากินน่ากินนะอยากให้น้ำซอสมันเข้ากับเส้นก่อน ลองของ ได้ดีเลยอะ บานก่อนนะ
Please, please.
เฮ้ยกลิ่นหอมกลิ่นแบบอ่าเบื้องต้นนะกลิ่นมีความหอมมีความเป็นซอสเกาหลีอะ ขอลองชิมแบบนี้เลยแล้วกันนะ อืม คนถึงแม้ว่ามันจะเผ็ดนะ แต่มันจะมี feeling ของความแบบอร่อยแบบเผ็ดๆอะค่ะ ก็มันจะเหมือนเหมือนแบบ feeling เหมือนเหมือนเรากินส้มตำเผ็ดๆอะอย่างนั้นอะ ซอสตัวนี้ค่ะ มันเป็นซอสสไตล์เกาหลีจริงๆ เขาบอกว่า ถ้าเกิดใครกินพวกหมูย่างอะไรเงี้ยแล้วอยากจะเอามาเป็นซอสจิ้มอะ ก็ได้ด้วยนะ แต่จริงๆแล้วอะคลุกกับบะหมี่เงี้ยมันว่าอร่อยละ
โอเค
อืม เฮ้ยเผ็ด โอ้ยทุกคน ถ้าใครสั่งมานะโอ้ยน้ำตาไหล ถ้าใครสั่งมานะทุกคนเรามาสั่งสูตรสองอันนี้กินนะ สำหรับคนที่กินเผ็ดอ่ะอันนี้มันเผ็ดจริงๆคือทุกคนแบบ ใจเย็นๆนะอย่าพิพานเผ็ดอ่ะ เอ้ยเผ็ดจริงๆเอ้ยแต่มันทำให้อาหารของเราอ่ะมีความแบบมีรสชาติขึ้นเลยนะคือแบบจากที่เราจะกินบะหมี่ เราก็แบบน้ำซุปบะหมี่แห้งน้ำซุปแบบนี้ใช่ป่ะมันก็ทำให้อ่ะมันมีความเผ็ดเราจะไม่ต้องปรุงอะไรเลยอ่ะจริงๆแล้วแบบ โอ้ย โอ้ย มันเผ็ดแบบเผ็ดอร่อยอ่ะคือมันกินไม่หยุดไงมันก็เลยแบบเผ็ดออกหูแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวเมื่อกี้นี้เราเป็นบะหมี่ไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเทสขวดสีดำกันบ้างซึ่งเขาบอกว่าจะเผ็ดน้อยกว่าสูตรสไปซี่คูณสองที่เป็นขวดสีแดงนะแล้วก็เดี๋ยวเราวันนี้เรามีมาม่าอยู่ที่บ้านเราก็เลยไปต้มมาม่ามาแล้วนี่เลยว่าต้มเส้นเปล่าๆนะเดี๋ยวเราจะเอาซอสตัวนี้แหละลองคลุกลงไปนะคะก็อย่าลืมเหมือนเดิมเขย่าขวด เขย่าขวดก่อนใช้ทุกครั้งนะคะน้อยกว่าจริงไหมเนี่ยแค่นี้ก่อนนะทุกคนมันก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราก็จะผสมรวมกัน นี่ค่ะ อืม อืมอืมอืม สำหรับสำหรับวันนะวันว่าของวันแค่ขวดสีดำพอแล้วอะ โอ้ย มันเพิ่มความแซ่บให้กับอาหารได้เลย เดี๋ยวเราจะเอาพวก ลูกชิ้นที่เหลือจากบะหมี่เมื่อกี้นะมาใส่เพิ่มกับมาม่าเราแบ่งไว้ให้เขาแล้ว นะสำหรับใครที่ชอบกินเผ็ดก่อนละกันนะอยากเพิ่มรสชาติให้กับอาหารก๋วยเตี๋ยวหรือหรือเมนูจิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองเอาตัวนี้ไปสั่งมาทานกันดูเพราะว่ามันแบบมันมีความเผ็ดแบบสไตล์เกาหลีอะค่ะแล้วก็ เพิ่มให้รสชาติอะมันอร่อยในแบบ อูมามิอะเออบอกบอกไม่ถูกอะมันก็จะมีความอร่อยอีกแบบนึงในแบบเผ็ดๆอะค่ะซึ่งวันวันชอบนะวันเป็นคนที่ชอบทานเผ็ดไงได้แต่จานนี้